สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ที่อยู่ในกล่องกันนะครับ โอ้ มีตัวอะไรบ้างครับ เต็มไปหมดเลยอ่ะมาดูกันเลยนะครับ ตัวแรกก็ horse ม้า อืม horse อืมไป let's go Cow วัว elephant ช้าง Dinosaur อืม Dinosaur Buffalo dog สุนัข อืม โอเค bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye